สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม พบกัน เย็นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปที่แล้วผมก็ได้ ไปดูพระแล้วก็หยิบมา ใส่ตะกร้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ กับพระหลวงพ่อเงิน ก็ ใช้เวลาคัดอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยหันมาดูเหรียญ พอดีได้มา มาเจอเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญล็อกเก็ตของ พระแก้วมรกตซึ่งเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองของ คนไทยเรานะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ เพื่อนๆ กรุงรัตนโกสินทร์ ก็สถาปนาต่อจากกรุงธนบุรีนะครับเพื่อนๆย้ายจากกรุงธนบุรีไปอยู่ฝั่งพระนคร ก็สถาปนาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้นะครับเมื่อปีพศสองพัน สามร้อยยี่สิบห้านะครับ ซึ่งก็ตรงกับ พุทธสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับท่านขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์ องค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่มีความสวยงามคลาสสิกนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่สวยงามคลาสสิก ก็สมกับที่ผม ฝ่าแดดร้อนไปนะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับผม เพื่อ ไปเดินดูพระนะครับ ผมว่าเหรียญนี้มีความสวยงามมีความคลาสสิกนะครับ มีความคลาสสิกในตัว ถือว่าได้ของมงคลมาแล้วครับโอเคเลย